มันคืออะไรอะจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มเฮ้ยมันคือร้านชาชาชาบูบุฟเฟ่นั่นเองถึงหมูจุ่มมากค่ะไม่ได้กินมานานเท่ากับ1อาทิตย์นะคะนานวันนี้ขอเลือกเป็นร้านเปิดใหม่ใกล้บ้านนะคะ
คิด วัน
ไม่รู้ว่าเปิดใหม่ไหมนะ แต่ว่าของน่ากินมากทุกคน ที่นี่เขาจะเป็นชาบูบุฟเฟ่หัวละ219 บาทนะคะ โอ้ภาพไปที่น้ำจิ้มแล้วแม่
2
219 บาทรวมทุกอย่างแล้วไม่จำกัดเวลานะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะคะ ที่เราขอบอกเลยว่าคุ้มมาก มีทั้งกุ้งทั้งหมูทั้งเนื้อสไลด์พรีเมียม ที่สำคัญคือผักสดมาก ส่วนทางน้ำซุปเนี่ยก็มีให้เลือกถึง 4 น้ำด้วยกันนะคะ ซุปน้ำดำซุปน้ำใส ซุปน้ำเย็นตาโฟและที่พีคที่สุดก็คือซุปหม่าล่าห้ามพลาดต้องสั่งนะร้านนี้เด็ดมาก ทุกคนคือช็อตนี้ตลกมากช็อต feel สุดๆเรากับผู้บ่าวอะคีบขึ้นมาพร้อมกันแต่เราคีบหมูผู้บ่าวคีบผักเราจะทำไงได้คะก็ต้องปล่อยหมูสิคะกินผักก่อนผู้บ่าวบอกว่ารักใครให้กินผักไม่เป็นไรนะคะ ผู้บ่าวเผลอเราก็คีบหมูจุ่มเลยค่ะน้ำจิ้มแซ่บมากแม่มาต่อกันที่ของหวานนะคะ
แม่
บอกเลยว่าไม่น้อยนะขนมปังนึ่งจิ้มสังขยาโมเฉาก๊วยและไอศร้านเปิดทุกวันบ่าย3ถึง4ทุ่มตรงข้ามสถานีอนามัยยางเนื้อ
แตง ครีม